สาวบ้านเพิ่นบังเอิญได้พบเจ้า
คิดว่าข้าวขาดน้ำจะออกรวงมาได้ขนาดนี้คู่โตเยี่ยมจริงๆครับ
แม่ค้าขายเหล้ามือ น้องบอกอ้ายว่าบ่ได้ดอกนะเราซื้อเขามาสิเส้นใด จังใด อ้ายเว้าเล่นผู้สาวก็สงเครียดนายจบเงินจ่ายกรินเสิร์ฟอ้ายเลยนางรินเรื่อยๆรินทีทีเที่ยวงานปีนี้พอเหล่าดีหมอลำดังกินเหล้าสาวรินอยากกินจากร้อยร้อยลังยามน้องทอนตังอ้ายบอกเปลี่ยนเป็นเบอร์โทร เงินทอนบ่ต้อง ขอเบอร์น้องได้บ่ แก้มเปิ้นเวินสาวบ้านเพิ่นขายเหล้า คึดน้ำเจ้าถึงจากกันมานานโค แม่ค้านานเจ้าคงห่วงเบอร์โทรใจอายเซโซคึดฮอดสาวบ้านเพิ่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกล้วยชัยคนไทยบ้านครับเดินทางมาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนะครับส่วนคนที่อยู่ด้านซ้ายผมซ้ายมือผมนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ใครหน้าไหนครับนี่เป็นในส่วนของผู้จัดการศูนย์อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับท่านผู้ชม ซึ่งแปลงนาที่เห็นอยู่ด้าน ข้างผมนี้นะครับเป็นแปลงนาของเจ้าของศูนย์อำเภอค้อวังเลยครับก่อนที่จะไปแนะนำสินค้าดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะครับเขาได้มีโอกาสเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัท ดี เอส พี มาใช้ครับใช้แล้วดียังไงก่อนที่จะกล้าไปแนะนำเนี่ยนะครับใช้กับของตัวเองแล้วเป็นยังไงวันนี้มาท้าพิสูจน์กันเลยครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
อ่าผม อ่าทีมงานดีเจบังเอิญนะครับหรือว่าอ่าหนูกรประดับทองครับชื่อเต็มๆนะครับ
เป็นผู้บริหารศูนย์อำเภอค้อวัง
เป็นเป็นผู้บริหารศูนย์อำเภอคอวังครับ
พื้นที่ที่เรายืนอยู่นี้อยู่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
อยู่หมู่บ้านติ้วโมโมซี
หมู่บ้านติ้วหมู่สี่ตำบลกุดน้ำใสอำเภอค้อวัง
ตำบลกุดน้ำใส ครับผม
จังหวัดยโสธรเอาผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาใช้กับแปลงนาข้าวเราบ้างเนี่ย
อ่าทั้งสองตัวนะครับ
ก็คือแปลงนี้นะครับแปลงที่เห็นอยู่ฝั่งขวามือผมนี้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์
อ่าแซมโก
แซมโกแล้วก็ออโต้เทอร์โบ
ออโต้ครับบวกกันไปเลย
เป็นคู่โตเลยเอามาใช้ใช้ยังไงเนี่ย
ครับ คือก็ใช้รองพื้น
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
อ่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์นี่รองพื้น
รองพื้น ใช้แล้วนี่เป็นยังไงตั้งแต่ใช้ตั้งแต่เริ่มต้น
อ่า ทีแรกต้องทำใจครับเพราะว่า ขาดน้ำ
ขาดน้ำ
อ่าขาดน้ำก็ทำใจ
ก็คือนาแปลงนี้นี่ปกติทำมาแล้วมีน้ำไหมหรือยังไงหรือว่าไม่มีเฉพาะปีนี้
อ่าไม่มีเฉพาะปีนี้ครับเพราะว่าคิวยาวคิวยาวกว่าจะได้น้ำ
ไม่มีเฉพาะปีนี้ คิวยาว อ๋อปกติมันก็มีมาทุกปีนั่นแหละ
อ่า มีมาทุกปี
แต่ว่าพอมาปีนี้แล้วคิวคิวเอาน้ำมันยาว
เขาคนทำนาเยอะก็เลยคิวยาวหน่อย
แล้วประสบปัญหาอะไรในช่วงที่ที่ทำอยู่
อ่าคิดว่าตอนหว่านเสร็จนี่ก็คิดว่าโอโอเคอยู่ขึ้นมาดีแต่แต่พอรอน้ำนี่ประมาณเดือนกว่าถึง
ข้าวขึ้นมาดี แล้วแล้วของคนอื่นเป็นยังไงบ้างที่อยู่ด้านด้านข้างเราเป็นยังไง
ก็คิดว่าคงจะไม่ได้เกี่ยวนะครับ
เหมือนกันหมดเลย
ครับเหมือนกันหมดเลยเหลือง
เหลือง
แต่พอได้น้ำมา
พอได้น้ำมา
ก็อย่างที่เห็นนะครับ
อันนี้ก็คือคือเป็นข้าวที่ที่เพิ่งได้น้ำมา
ครับ
นะครับส่วนแปลงที่อยู่ด้านข้างที่อยู่ซ้ายมือ นะครับ
ครับหวานพร้อมกันครับ
อันนี้คือแปลงที่หว่านพร้อมกันนะครับกล้องช่วยแพนให้ด้วยนะครับ
อ่าหวานพร้อมกันครับหวาน
ขาดน้ำเหมือนกัน
ขาน้ำเหมือนกัน
แต่ยังไม่ออกรวง
ยังไม่ออกรวงครับ
ออกบ้างก็มีปลอมปลแหลมมานะครับแล้วมั่นใจไหมว่าที่ใช้มาเนี่ยเป็นเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ของบริษัท ดี เอส พี Auto Turbo กับปุ๋ยอินทรีย์แซมโกเนี่ย
ทีแรกก็ต้องทำใจครับ
ครับ
แต่พอมันออกรวงมาพอได้น้ำมามันก็เอ่อคิดว่าลึกๆในใจก็คือ สุดยอดครับเพราะว่าสุดยอดเพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้เกี่ยวถ้า
สุดยอด คิดว่าคงไม่ได้เกี่ยวเลยล่ะ
เอ่อไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่ต้นอย่างนี้นะครับตอนที่มันไม่มีน้ำเนี่ยมันเหลืองแบบนั่งไม่พ้นคะนาเลย
โอ้ โอ้ก็คือ
ไม่พ้นคันอ่า
ไม่เป็นอย่างนี้เลย
ไม่เป็นอย่างนี้เลย
แล้ว ที่อยู่ด้านหลังนี่ก็คือเป็นทีมงานใช่ไหมครับ
ครับทีมงานครับ
อ๋อให้ให้บ่าวเอฟเข้ามา ช่วยอธิบายหน่อยได้มาเจอข้าวแปลงนี้ไหมเนี่ยได้มาเจอไหมช่วงก่อนหน้านี้
เอาได้มาเจอครับได้มาเจอครับ
มันเป็นไงก่อนหน้านี้
โอ้ยผมสายหัวเลยไม่ไหวแล้วข้าวยังไงก็เอาเคมีมาใส่ได้เลย
เหรอ เหรอ
อืม
มันสั้นเหลืองแล้วก็เตี้ยด้วย
อ่า อ่า อ่า
อืม
แกน
อ่า
บอกตรงนะครับ
พอน้ำไม่มี
น้ำไม่มีครับ
อ่าไม่มี
<laughs> ก็คือพอออกรวงมางี้บ่าวเอฟเห็นแล้วเป็นยังไง
โอ้ ไม่รู้ว่ารวงมาจากไหนนะผ่านผ่านผ่านผมว่าผ่านนะครับ
<laughs> ผ่านนะ
ลำต้นดีครับ
ลำต้นดีเพราะเราก็คือเซียนนาอยู่แล้วเราก็ทำนาคุกคีมาอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ
ถ้านาปีถ้าลักษณะลักษณะสีข้าวแบบนี้นะครับ
ครับ
เยี่ยมเลยครับ
โอ
เยี่ย้มมากๆเลย นะครับ
แต่ว่านี่ก็คือคือ มันผ่านแล้งมาน่ะมันไม่น่าจะออกแล้วมาแล้งมาหนาวด้วยนะ
มันไม่น่าจะออกครับ
มาแล้ว
มาแล้งมาหนาวด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
คิดว่า หมดหวังแล้วครับคิดว่าคง
หมดหวังแล้ว
แต่ข้าวมันสุดคอรวงดีนะขอบ
เอ่อ คือห้า
เออ
คอรวงดี
ห้าหกไร่เนี่ยคิดว่าได้ได้ไร่ละห้ากระสอบนี่ก็คงจะบุญแล้วว่างั้น้
โอ แต่พอออกมางี้แล้ว
อ่า แต่พอออกมาก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
ใจชื้นมา
อ่าพอจะได้อ่า ได้ได้ผลผลิตออกมาหน่อยนี่คิดว่า
ตอนนี้ก็กล้าแนะนำกับผู้ชมทางบ้านแล้ว
อ่าเต็มปากเต็มคำครับ
ครับครับครับ
ตอนแรกก็นี่จะดีไหมจะดีไหมเพราะว่าตัวเองเอามาใช้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า เอาเอามาใช้เอง
ถ้าถ้าเอามาใช้เองทั้งเป็นทั้งศูนย์แล้วใช้ไม่ดีจะไปบอกพี่น้องได้ยังไง
ไม่มีวันขายได้ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือมั่นใจแล้ว
มั่นใจครับ
ครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ กรรมการผู้จัดการบริหารบริษัท ดี เอส พี Innovation Group ท่านมาด้วยครับท่านก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับสิ่งที่ท่านทำมาว่ามาเจอกับที่มันภัยแล้งที่พี่น้องภาคอีสานเจอครับ
และแรงเป็นเดือนครับแรงเป็นเดือน
แล้งเป็นเดือนแต่ว่า
คิดว่าไม่ได้เกี่ยวแน่นอน
ไม่ได้เกี่ยววันนี้ท่านมาด้วยครับก็เรียนเชิญคุณสำเริงพิมลครับมาพูดอะไรกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนิดนึงครับที่เขาประสบปัญหา ภัยแล้งอยู่
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสมา ผนึกกำลังนะครับ รวมพลคน ดี เอส พี นะครับที่ยโสธรวันนี้ก็ ก่อนที่จะมานี่ก็พี่น้องก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผลิตภัณฑ์เราเนี่ยจริงๆแล้วผมคาดหวังว่าจะเป็นตัวที่พี่น้อง ได้ใช้ไปในอนาคตอยู่แล้ว ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแบรนด์นะเพราะนั้นก็คือเพราะนั้นสินค้าของเราจะคงยืนหยัดอยู่แล้ว ผมฝากนิดนึงนะฮะก็คืออย่างที่ไม่ว่าจะเป็นพ่อนุกรหรือว่าทีมงานนะแล้วก็คุณกล้วยเองเนี่ยพูดยังไงก็แล้วแต่ถ้าสุดท้ายแล้วสินค้าเป็นค่าตัวเองอ่ะก็ไม่มีวันที่จะรุ่งเรืองไปข้างหน้าอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับว่าบริษัท ดี เอส พี เนี่ยจะจะทำจะลดคุณภาพต่ำกว่านี้ไหมในอนาคตเหมือนบริษัทอื่นๆหรือเปล่าที่เราเคยเจอไม่ต้องห่วง ผมขอบอกท่านผู้ชมผ่านทางรายการนี้เลยนะครับวาระนี้เลยว่าผลิตภัณฑ์ออโต้เทอร์โบนะ ที่พ่อนุกรใช้หรือว่าเกษตรกรทั่วประเทศใช้ที่ว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ขวดไปแล้วนะฮะแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์แซมโกนะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพต่ำที่สุดของบริษัทนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็คือให้ติดตามของบริษัทไปเรื่อยๆแล้วกันกล้ายืนยันครับกล้ายืนยันครับ
ครับ ครับผม นี่ก็คือยืนยันจากนะครับในส่วนผู้คิดค้นนะครับแล้วก็ออกสินค้าดีๆมาสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับกล้วยชัยคนไทยบ้านแล้วก็ทีมงานดีเจบังเอิญแล้วก็พ่อนุกรบ่าวเอฟนะครับรวมทั้งพ่อทองศูนย์นะครับวันนี้เราจะห้ามพลาดนะครับต้องไปดูทีเด็ดของพ่อทองศูนย์นะครับแล้วก็ป๋าวิชัยนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก่อนจาก ออโต้เทอร์โบแซมโกเยี่ยมไหมครับ
แนมไปเวินสาวบ้านเพิ่นขายเหล้า
เยี่ยม
กึดน้ำเจ้าถึงจากกันมานานโค แม่ค้านานเจ้าผู้ห่วงเบอร์โทรใจอายเซโซคือทอด